네, 그러면 어, เดี๋ยวให้ member ทุกท่านนะคะ ทักทายเอ่อพี่ๆนักข่าวแล้วก็เอ่อทักทายทุกท่านก่อนนะคะ 네, 그러면 기자분들한테 개인 인사 그리고 단체 인사 부탁드리겠습니다.
하나, 둘, 셋.
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา FTISLAND ครับ
네, 안녕하세요. 저는 이홍기라고 합니다. 반갑습니다.
เจจินครับ สวัสดีครับ เอ่อ มินังครับ
ค่ะก็คือคุณฮงกินะคะ main vocal คุณแจจินมือเบสนะคะ แล้วก็คุณชเวมินฮวานมือกลองนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ายินดีต้อนรับหนุ่มๆทุกท่านเข้าสู่ประเทศไทยแบบไม่ได้มาไทยนานมาก มาคอนเสิร์ตครั้งนี้ภายในรอบ ห้า ปีเนี่ยทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ 이번에 콘서트 오신 거 진짜 오랜만에 오시는 거잖아요. 오 년 만에 한, 어, 태국 오신 소감이 어떠신지 말씀해 주세요.
저는 태국을 사랑합니다.
ผมชอบประเทศไทยมากๆครับ
어, 오랜만에 콘서트로 온 거는 오 년 만이지만 저는 작년에도 왔었고 이번 년에도 놀러 왔었기 때문에 너무 기대되고 너무 좋습니다.
เอ่อคุณนุกิบอกว่าชอบประเทศไทยมากถึงแม้รอบนี้เนี่ยเอ่อมาคอนเสิร์ตแต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะก็มาเที่ยวประเทศไทยหลายๆรอบ แล้วครั้งเนี้ยหลังจากจบคอนเสิร์ตก็จะเที่ยวไทยต่ออีกก็คือรักประเทศไทยมากๆเลยค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกอยากจะรีบขึ้นคอนเสิร์ตอยากจะเจอแฟนๆแล้วด้วยค่ะ ถ้างั้นเอ่อเห็นว่าชอบประเทศไทยกันเนี่ยมีอะไรที่รู้สึกคิดถึงประเทศไทยหรือว่ามาประเทศไทยเราต้องทำสิ่งนี้หรือว่าแบบชอบประสบการณ์อะไรในประเทศไทยกันบ้างคะ그럼태국에오실때마다뭐가장인상깊었던 추억이라든지 그런 거 혹시 하나씩 뽑아주실 수 있을까요?
태국은 제가 신기한 경험을 하고 있습니다.
음, 네.
사실 태국 음식을 잘 못 먹었었어요.
โอ้คุณนงกีบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากเพราะว่าปกติอะไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินอาหารไทยแต่
근데
เดี๋ยว
요즘 잘 먹어요.
แต่เดี๋ยวนี้เอ้ยทำไมอาหารไทยมันอร่อย
아,
<laughs> ทั้งๆที่ปกติไม่ชอบกิน
아, 태국 음식을 너무 좋아하게 돼가지고 집에서 한국에서도 태국 음식을 가끔 시켜 먹을 때가 있어요. 진짜.
อ๋อก็คือว่ารู้สึกแบบติดใจอาหารไทยมากทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบกินอาหารไทยจนกระทั่งกลับไปเกาหลีเนี่ยก็ยังสั่ง Delivery ไปกินอาหารไทยที่บ้านด้วยนะคะอืม
저는 얼마 전에
네
형이랑 같이 골프 치러 한국에 놀러 왔다가
네네네
열심히 잘 놀고
네
집에 돌아가는 길에 제가 알고 보니까 비행기표를 다른 걸 끊은 거예요. 근데 또 심지어 제 비행기가 delay가 돼서 한 국 도착하자마자 되게 오래 기다려야 되는 상황이었는데
아 네 네
또 태국에 저희 팬분이시고 또 공항 직원이 계셔가지고
네
제 여권을 딱 보시더니 오빠, 오빠만 달라요 티켓이. 내가 해줄게요. 그러더니 막 가서 막 해 서 옮겨주시고 저는 진짜로 그때 외국에 저 혼자만 남는 게 처음이라 되게 겁이 났었는데
โอ้ ค่ะ 네 아 네 네
또 태국 팬분들 덕분에
네
예, 목숨을 구한 적이 있습니다.
อืมประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของคุณเจจินนะคะโอ้โหเล่ายาวมากบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้มาตีกอล์ฟกับคุณฮงกิสองคนแล้วก็พอไปถึงสนามบินจะกลับประเทศเกาหลีเนี่ยเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองอ่ะจองผิด flight เครื่องบินผิดกับของไม่เหมือนของคนอื่นเขาก็เลยแบบโอ้โหรู้สึกแบบตายแล้วจะทำยังไงดีกลับบ้านไม่ได้แต่พอให้พาสปอร์ตกับพนักงานที่สนามบินไปแบบอ้าวพนักงานที่สนามบินเป็นเป็นพีวานาน่าเป็นแฟนคลับของของ FTISLAND ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหบอกเห็นเห็นเอ่อเอ่อพาสปอร์ตของคุณแจจินแล้วบอกโอป้าเดี๋ยวหนูจัดการให้เองค่ะแล้วแฟนคลับคนนั้นก็ทำทุกอย่างให้เขาอ่ะได้บินกลับด้วยกันเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับประเทศไทยที่รู้สึกว่าประทับใจมากว่าแบบเออกลัวว่าจะแบบอยู่ในต่างประเทศคนเดียวแล้วจะทำอะไรได้ไหมแต่พอเจอแฟนคลับชาวไทยช่วยขนาดนี้ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ <laughs>
저 같은 경우에는 제가 정말 태국에 오랜만에 왔어요. 오 년 만에 딱 왔는데
네
사실 올 때마다 저도 요즘에 똠양꿍을 도전해보고 있거든요. 근데 올 때 마다 좀 아, 맛있을 것 같은데 막상 먹으면 되게 좀 아직은 힘들더라고요.
음, 네 네.
근 데 어제 도 도착하자마자 호텔에서 바로 똠양꿍을 시켜가지고
음, 네 네. 네.
먹었는데 아, 이게 왜 이렇게 그 익숙하지가 않죠? 아직도?
그러면은 그 익숙해질 때까지 도전하는 걸로 합시 다.
그러 니까 올 때마다 한번 도전을 해봐야 될 것 같아요.
알겠습니다 ของคุณมินฮวานนะคะบอกว่าคล้ายๆของฮงกินนิดนึงก็คือต้มยำกุ้งอ่ะรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ยังทานได้ไม่ง่ายเท่าไหร่สำหรับชาวต่างชาติแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยพอมาถึงไทยปุ๊บอ่ะลองสั่งต้มยำกุ้งกินอย่างแรกเลยพอถึงประเทศไปแบบเฮ้ยรสชาติแบบนี้มันยังเป็นรสชาติที่แบบว่ายังไม่คุ้นเคยแต่ก็รู้สึกว่าแตกต่างจากคราวที่แล้วก็เลยคิดว่าอยากมาอีกแล้วก็อยากค่อยๆชิมค่อยๆชิมไปเรื่อยๆคุณแจจินก็เลยแนะนำว่าเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวก็อร่อยเองอะไรอย่างนี้ค่ะเอ่อมาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณฮงกีแล้วก็คุณแจจินอ่ะเพิ่งเริ่มทำ musical ละครเพลงไปเมื่อไม่นานนี้ที่ประเทศเกาหลีก็เลยอยากจะถามว่าแฟนๆเนี่ยอยากจะต้องต้องให้แฟนๆคาดหวังอะไรบ้างเกี่ยวกับ musical ครั้งนี้แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับตัวเองที่เป็นนักแสดง musical ค่ะ 그 재진 씨랑 홍기 씨 같은 경우는 최근에 한국에서 뮤지컬을 시작하셨잖아요. 그래서 그 부분에 대해서 팬분들이 어떤 거를 기대하면 좋을 것 같은지 뮤지컬에 대한 이야기 좀 해주 세 요.
어, 오실 건 가요?
어? <laughs> เขาถามว่าแฟนคลับถ้าเกิดผมตอบต้องไปดู musical ของเขาที่เกาหลีนะเออ
오시면 기꺼이. <laughs> 아니 근데
<laughs>
정말 오셨었어요. 태국 팬분들이.
อืมก็คือ
그래서 예, 너무 놀랐고 어, 사실 이 약간 정의와 그 자유에 대해서 어, 외치는 그런 뭔가 좀 따뜻해지는 그런 뮤지컬이거든요.
네 ก็คือเอ่อเห็นว่าความจริงอ่ะมีแฟนคลับชาวไทยหลายคนที่ไปดู musical ของคุณฮงกิแล้วก็แจจินแล้ว musical มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อความผูกพันแล้วก็ความเป็นอิสระของเอ่อเรื่องราวของของ character ใน musical นะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนชาวไทยถ้าเกิดใครไปเที่ยวเกาหลีก็ไปดู musical ด้วยน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
그렇습니다.
알겠습니다. <laughs> อันนี้มาดูเรื่องของคุณมินฮวานบ้าง เพราะว่าไม่ทะเอ่อไม่นานมานี้นะคะ คุณมินฮวานเนี่ยได้โชว์เคมีความเป็นคุณพ่อคุณลูกในรายการ The Return of Superman ก็เลยอยากถามคุณมินฮวานว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อแบบไหน 그러면 어, 다음은 최민환 씨 이야기인데요. 그럼 최근에 어, 슈퍼맨이 돌아왔다 프로그램을 통해서 아빠와 아이들의 케미를 보여주셨는데 혹시 본인이 어떤 아빠라고 생각하시는지요? คิดหนักค่ะ
저는 제 기준에서는 좀 단호한 아빠인 것 같아요. 되게 막 혼내고 이런다기보다는 안 되는 건 안 된다고 확실하게 얘기해 줄 수 있는 아빠인 것 같고 좀 다정한 아빠?
อืมก็คือเป็นคุณพ่อที่เรียบๆง่ายๆแล้วก็อาจจะเคร่งครัดเล็กน้อยก็คือว่าถ้าเกิดลูกๆอ่ะบอกว่าอันไหนทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้สั่งสอนเลยจริงไหมคะคุณฮงกิ사실일까 요
네, 어떠신 것 같아요?
어, 그냥 잘 모르겠지만 그래도 애들이랑 잘 놀았어요.
อ๋อคุณฮงกิเสริมมาว่าไอ้เรื่องคุณพ่อเคร่งครัดเมื่อกี้อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือเปล่าตัวเองอ่ะไม่รู้แต่ว่าเอ่อบอกว่าเป็นคุณพ่อที่เล่นกับลูกๆได้น่ารักแล้วก็สนุกสนานมากค่ะ 알겠습니다. แล้วความพิเศษของคอนเสิร์ต FTISLAND ในรอบนี้เนี่ยคือคอนเสิร์ตในไทยอ่ะจะแตกต่างจากที่อื่นอีกนิดนึงพิเศษอีกนิดนึงเพราะว่าเราอ่ะใกล้วันครบรอบเดบิวต์ FTISLAND สิบหก ปีนั่นเองค่ะใช่ก็เลยอยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างและก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับเอ่อเอ่อเดบิวต์ครบรอบ สิบหก ปีด้วยนะคะ 그러면 태국 콘서트는 이번에 사실 십육 주년 어, 날짜랑 되게 가깝잖아요. 그래서 태국 분, 태국 팬분들도 되게 특별하게 느끼고 계시는데 혹시 어떻게 생각하시는지. 네.
사실 저희가 최근에 정말 정신없이 너무 바빴거든요. 그래서 어, 유월 칠일 저희 십육 주년 데뷔 날을 일본에서 있었어요.
음, 네.
그래 서 사실상 뭔가 항상 유월 칠일이면 뭔가 팬분들이랑 뭘 했던 것 같은데
네.
그럴 기회가 없었어서 그냥 라이브 인스타 라이브만 좀 하고 그렇게 좀 보내게 되었는데
네.
좀 아쉽기도 하고 그래서 기회가 된다면 뭔가 좀 십육 주년에 대한 이벤트 아닌 이벤트를 좀 해보고 싶기도 해요. 근데 오늘 이렇게 또 제일 가까운 날에 태국에서 콘서트를 하게 돼서
네.
제가 정말 사랑하는 태국에서 또 콘서트를 하게 돼가지고 너무 기쁩니다.
คุณฮงกีนะครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> ชอบมากก็คือว่าความจริงอ่ะในทุกๆปีวันครบรอบเอ่อเดบิวต์ของ FTISLAND อ่ะจะมีอีเวนต์ต่างๆกับแฟนคลับมาโดยตลอด แต่ว่าปีนี้ความจริง schedule ของ FTISLAND อ่ะอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็เลยเอ่อไม่ได้แบบมีอีเวนต์จริงจังวันครบรอบ สิบหก ปี เขาก็เลยรู้สึกเสียดายเล็กน้อย แล้วก็เขาก็ได้ทำแค่ไลฟ์ใน ไอ จี อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกเสียดายมาก แต่พอมาได้คอนเสิร์ต FTISLAND ที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นวันที่ใกล้กับวันที่ครบรอบ สิบหก ปีด้วย เขาก็เลยแบบ เออ ได้มาคอนเสิร์ต สิบหก ปีในประเทศไทย ประเทศที่เขารัก เขาก็แบบรู้สึกดีใจมากๆค่ะ เก่งจังเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ โอเค แล้วคำถามสุดท้ายแหละ แพรอยากจะถามว่าแฟนๆ แล้ว เร็วๆ อันนี้กูแล้ว เร็วๆนะ빨리빨리อืมเป็นคำศัพท์ที่เรียนจากตอนมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แฟนๆอ่ะอยากจะรู้ว่าจะได้ฟังเพลงใหม่เมื่อไหร่คะอ่า 팬분들이 제일 궁금하시는 게 신곡을 언제 들을 수 있을까요?
아까 들었잖아요.
<laughs> ความจริงเมื่อกี้เปิดในเปิดในเอ่อในห้องซ้อมแล้วสามคนแบบว่าแบบกำลังแอบทำเพลงใหม่กันอยู่
곧 나옵니다. 조금만 기다려주세요. 가사가 잘 안 써져가지고 좀 시간이 걸리고 있습니다. 죄송합니다. 빨리 가사 쓰겠습니다.
คุณฮงกีบอกว่าความจริงอ่ะเอ่อทำใกล้เสร็จแล้วจะออกมาเร็วๆนี้ ตอนนี้เพลงแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งเนื้อเพลง เขาก็เลยบอกว่าขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบแต่งเนื้อเพลงให้เสร็จให้เร็วที่สุดครับ <laughs> ไว้ใจผมด้วยครับ 알겠습니다 สุดท้ายนี้นะคะงานคอนเสิร์ต FTISLAND วันนี้นะคะ จะมีไม่ได้เลยถ้าขาดผู้จัดใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอย่างไทย Society แล้วก็ Red Cap Organization นะคะ ก็เลยอยากจะเชิญผู้บริหารของ Thai Society และ Red Cap Organizer ขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินสักนิดนึงค่ะ เรียนเชิญคุณอัญชนาทองใหญ่ณอยุธยา แล้วก็คุณภัทรพิสิทธิ์สังคทัศน์ณอยุธยาขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินด้วยค่ะเดี๋ยวช่วยเรียบร้อยนะคะเสร็จปุ๊บขอเรียนเชิญศิลปินเดี่ยวๆด้วยนะคะ그리고 네, 아티스트 분들만 계시고 사진 찍 โอเคค่ะ รบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้ศิลปินเข้าไปเตรียมงานคอนเสิร์ต ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ 네, 마무리하도록 하겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณค่ะ